มาถึงนี่ค่ะ สาวผู้รันทุกวงการจริงๆนะคะ
จริง
นี่เมื่อวานนี้คนไทยภูมิใจเนาะ
ใช่
ว่าอะลิซ่าของเรานะคะ ตอนนี้ไปทุกวงการแล้วจริงๆ แล้วก็ทุกคนเซอร์ไพรส์มากเมื่อลิซ่าไปโผล่ที่ เอฟ วันนั่นเองนะคะ
อ่า
ซึ่งอ่ะก็ เอฟ วัน นะคะที่เขาไปเนี่ยอยู่ที่เอ่อที่ไมอามี่นะคะ ก็เป็น เอฟ วัน ไมอามี่กรังปีค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ ก็ซึ่งจัดที่ไมอามี่เท่มาก
อย่างเท่
แล้วเขาก็ได้ร่วมเฟรมกับ โอ้โห นี่ คนระดับโลกทั้งนั้นนะคะ และที่ทุกคนภูมิใจก็คือนี่ลิซ่าได้รับเกียรติให้ไปโบกธงก็จะเป็นธงตารางหมากรุกเนี่ย
ใช่แพทเห็นอยู่
ปกติเนี่ยมีแต่คนดังระดับโลกแบบ
ใช่
เฮ้ย
จัสตินบีเบอร์อะไรอย่างนี้
ถู กค่ะ
เดวิดเบคแฮมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
ที่จะได้เป็นคนที่เคยโบกนะคะ
นี่ไง
อันเนี้ยทอมฮอลแลนด์ก็เหมือนกันนี่อันนี้เป็นลิซ่านะคะ ก็ปกติเขาจะโบกให้กับผู้ชนะเนาะ
ใช
ค่ะ
ใน่การแข่งขันนะคะ แต่เขามีนี่ประเด็นตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่าอันเนี้ยคนแอบเห็นว่ามีหนุ่มแย่งซีน ไหนมันคือรูปไหน
อ๋อ กลมๆ แดงๆ เมื่อกี้เหรอคะ
ไหนไหน
ไหนมีหนุ่มแย่งซีน
ข้างหลังอ่ะ
บอกว่ามีใครก็ไม่รู้หลบให้กำลังใจอยู่หลังเสา
<laughs>
เออใครตาดีช่วยดูหน่อยค่ะ
รูปเมื่อกี้ นี่หลบไปแล้ว พอเห็นกล้องก็หลบ
โอ้ย แวบแวบหนึ่งก็เห็นเนอะ
ก็แย้
เออคนดูนี่ก็ตาดีเนอะ
ตาดีจังเลยอ่ะ
ก็เลยคิดว่าที่แวบหลบอยู่หลังเสาเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณเฟเดริกอาโนนั่นเองนะคะ
นี่ไงหลบละ
ก็
อืม
เป็นนะหนุ่มคนคนสนิทคนสนิทอ่า
สโลว์ด้วย อ่า
นี่คงจะให้กำลังใจอยู่ข้างหลังใกล้ๆ
สุดยอด โอ้ย สุดยอด
เท่มากเลยเนาะ
เอาเขาไม่ได้พูดถึงกระเป๋าใบที่ถือเหรอที่เป็นรูปหมวกกันน็อกถ้ากระเป๋าน่ะ
เขาไม่ เขาแซวเขาแซวแซวหนุ่มก่อน
อ๋ออ๋อ
ขอแซวหนุ่มก่อน โอ้ย
จ้ะ
ไหนไหนอ่ะเมื่อกี้แวบ
เสื้อขาว เสื้อขาว
อะไร
เดินหันหลัง
อ่า
ขออีกทีหนึ่ง
ก็คืออยู่ใกล้ๆตลอดอ่ะว่างั้นเถอะ
อื้อหือนี่
อ่า
อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็